สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเรา2คนค่ะ ในรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานกับ InnovestX นะคะ ก็ พบกับรายการโฉมใหม่นะคะ แล้วก็แต่ว่าผู้ดำเนินรายการก็ยังเป็น2ท่านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้นะคะ ก็ยังมีข้อมูลแน่นๆนะคะ เหมือนเดิมนำมาฝากกันนะคะ ก็สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าการลงทุนก็มีความใจหายนะคะ ในบางช่วงบางวันนะคะ เพราะว่าตัวเลขของเงินเฟ้อนะคะ ในประเทศสำคัญทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่าในส่วนของ อังกฤษเองนะคะ ก็ออกมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ก็ ทำให้มองเหมือนว่าแนวโน้มของการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งหน้าก็น่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่อาจจะเห็นการขึ้นที่ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางเฟดเองก็จะมีประชุมในช่วงวันที่ 20-21 กันยายนนะคะ ส่วนประเทศไทยเราเองก็ เหลืออีก2ครั้งนะคะ สำหรับปีนี้ก็คือวันที่ 28 กันยา แล้วก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็ ทาง InnovestX เราเองก็จะมีประมาณการในส่วนของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไว้ด้วยนะคะ ก็ ท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถรับชมได้จากรายการตอนเช้าของเรานะคะ ซึ่งพี่ออสตินทาง Economist ของเราก็มีข้อมูลดีๆมาแชร์กันนะคะ ก็น้องกิ๊ฟเป็นไงบ้างคะในสัปดาห์นี้ค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะคะอย่างที่พี่น็อตแจ้งไปสักครู่นะคะว่าในแง่ของปัจจัยภายนอกที่เข้ามาในเรื่องของการรายงานเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยทำให้ตลาดก็ค่อนข้างมีความผันผวนในระดับหนึ่งเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการติดตามต่อนะคะในเรื่องของเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยแล้วก็ภาพเศรษฐกิจโลกต่อไปนะคะในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าในส่วนของตัว report หรือว่ารายงานบทวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีการหยิบใน sector ที่เป็นประเด็นอยู่นะคะก็จะมีทั้งกลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จะมีสิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับตัวของ What Not to Miss นะคะมาปิดท้ายนะคะกิ๊ฟขออนุญาตเริ่มด้วยตัวของกลุ่มโรงไฟฟ้าก่อนนะคะซึ่ง report ฉบับแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือตัวของ GULF หุ้นตัวนี้เนี่ยดูแลโดยทางพี่กบชัยพัฒน์นะคะในสัปดาห์นี้มีประเด็นค่ะก็คือทางบริษัทเองเนี่ยมีการประกาศเข้าลงทุนในตลาดพลังงานของสหรัฐนะคะโดยรายการนี้เนี่ยมีการเข้าซื้อหุ้น 49% ของโครงการ Jackson Generation ค่ะโครงการนี้เนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงนะคะในแง่ของมูลค่าการลงทุนค่ะรวมทั้งสิ้นเนี่ยจะประมาณสัก400ล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งในส่วนของการเข้าลงทุนเนี่ยคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จได้ในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ ในแง่ของโครงการ Jackson Generation เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่นะคะในแง่ของขนาดกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 เมกะวัตต์ค่ะ ตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และถ้าเราดูในแง่ของขนาดของเขาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ถ้าเราดูในแง่ของส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย การจำหน่ายไฟฟ้าของโครงการนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มากกว่า 20% ของความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในสหรัฐในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ในแง่ของโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เพิ่งเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างทันสมัยนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมาก สะท้อนได้ว่าน่าจะมีความได้เปรียบทางการแข่งขันด้วยนะคะสำหรับโครงการ Jackson Generation นะคะ การลงทุนตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนนะคะว่าก็เป็นไปตามกลยุทธ์ของ GULF นะคะในการขยายธุรกิจไปสู่ตลาดโรงไฟฟ้านะคะ รวมถึงพลังงานหมุนเวียนที่มีศักยภาพสูงในประเทศสหรัฐนะคะ เบื้องต้นค่ะเรามีการประเมินมูลค่านะคะว่าในแง่ของการเข้าลงทุนในโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวของ GULF ได้เนี่ยประมาณสัก1บาท40 สตางค์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางพี่กบชัยพัฒน์ยังไม่ได้รวมเข้าไว้ในประมาณการนะคะ ก็รอให้ดีลนี้เนี่ยมีความแล้วเสร็จสมบูรณ์ก่อนในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ โดยคำแนะนำนะคะยังคงคำแนะนำที่ outperform ค่ะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 63 บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้รวมในส่วนของธุรกิจใหม่ๆเข้าไปนะคะ อย่างตัวธุรกิจดิจิทัลรวมถึงตัวของโครงการ Jackson Generation นี้ด้วยค่ะ หุ้นโรงไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งที่ทางพี่กบชัยพัฒน์นำมาฝากกันต่อนะคะ ก็คือตัวของ GPSC ค่ะ ภาพของกำไรในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยพี่กบเขาก็มองว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากการปรับขึ้นค่า FT ในช่วงที่เหลือของปีนะคะ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปตอนช่วงของ ครึ่งแรกของปีนี้ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบจากต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวขึ้นสูง แล้วก็มีการปรับอัตราค่าไฟฟ้าที่ทำได้ช้านะคะ ครึ่งหลังก็น่าที่จะมีแนวโน้มที่ดีกว่า อีกทั้งน่าที่จะได้รับกำไรนะคะจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีในลาวเข้ามานะคะ รวมถึงน่าจะมีในเรื่องของเงินชดเชยประกันภัยนะคะ ที่คาดว่าจะได้รับจากการหยุดซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้า Go Energy Phase 5 ที่มีการหยุดไปนอกแผนด้วยนะคะ ในแง่ของธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในอินเดียก็น่าที่จะมีแนวโน้มที่ปรับตัวขึ้นได้ดีนะคะ ถ้าดูตอนนี้แล้วเนี่ยกำลังการผลิตตามสัญญาก็ทำได้มากกว่า 60% ของการผลิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเหลือของปีเนี่ยน่าจะเห็นธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในอินเดียเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ในแง่ของตัวประเด็นของตัว GPSC เนี่ยพี่กบก็ให้ระวังในเรื่องของตัวต้นทุนเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นนะคะ เพราะอาจจะเป็นในแง่ของประเด็นที่มากดดันนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยคำแนะนำแล้วเนี่ยเรายังคงคำแนะนำที่ neutral นะคะ ราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้เนี่ยอยู่ที่ 86 บาทค่ะ
ค่ะก็เป็น2หุ้นโรงไฟฟ้าที่ก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะที่น้องกิฟนำมาฝากกันนะคะก็สำหรับน็อตเองเนาะมีอีก2บริษัทนะคะที่นำมาฝากกันเช่นเดียวกันนะคะก็บริษัทแรกนะคะหุ้นในกลุ่มนิคมนะคะก็คือตัว AMATA คอร์ปอเรชั่นนะคะซึ่งก็ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่น็อตดูแลเองนะคะก็จริงๆต้องบอกว่าเราก็มีมุมมองที่ดีขึ้นนะคะสำหรับตัวครึ่งปีหลังนะคะว่าทาง AMATA เองเนี่ยน่าจะมีตัวผลประกอบการโดยเฉพาะในส่วนของตัว Core Operation เนี่ยที่ฟื้นตัวนะคะก็สำหรับเป้าการขายที่ดินในปีนี้นะคะทางบริษัทเองเนี่ยยังคงตั้งเป้าไว้ที่เดิมนะคะที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,100 ไร่ด้วยกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วย การขายที่ดินนะคะจริงๆอาจจะบอกไม่ได้ว่าในแต่ละไตรมาสเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ demand หรือว่าขึ้นอยู่กับการเซ็นสัญญาของลูกค้าด้วยนะคะในครึ่งปีแรกอาจจะมียอดค่อนข้างน้อยนิดนึงครึ่งปีแรกเนี่ยเขาขายไปได้ประมาณ174ไร่นะคะซึ่งก็อันนี้เป็นตัวเลขรวมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศเวียดนามแต่ด้วยโมเมนตัมนะคะของตัวธุรกิจเองทั้งทางเศรษฐกิจเองแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลด้วยนะคะเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ย หลายๆบริษัทที่ตั้งงบลงทุนเอาไว้แล้วก็อาจจะต้องรีบดำเนินการนะคะแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของอย่างเช่นลูกค้าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ การปิดงวดงบของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในครึ่งปีหลังเองเนี่ยสัดส่วนการขายที่ดินน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเองอาจจะต้องเห็นตัวเลขกลมๆคือขายที่ดินเพิ่มประมาณ 700-800 ไร่เพื่อให้ไปถึงเป้าแต่วันนี้เองเนี่ยทางผู้บริหารเนี่ยมองว่า quarter to date มาคือช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยยอดการขายที่ดินเองอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยแต่ว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าสามารถทำได้ดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วก็เป็นโมเมนตัมที่ดีนะคะในส่วนของตัวฝั่งธุรกิจเองว่าลูกค้าเขาเองเนี่ยยังคงเป็นธุรกิจประเภทไหนนะคะจริงธุรกิจหลักๆในส่วนของตัว AMATA เองก็อย่างเช่นตัวธุรกิจยานยนต์นะคะก็ส่วนฝั่ง auto part เองก็ยังเติบโตได้ดีต่อเนื่องนะคะธุรกิจใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งธุรกิจ EV car นะคะก็เริ่มมีการกระจายแล้วก็เติบโตแล้วก็ต้องบอกว่า มี demand เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่ง Data Center นะคะก็เริ่มเห็น demand เข้ามาเยอะ Logistics เอ่ยซึ่งเป็นฐานลูกค้าเดิมก็ยังมีการกระจายตัวหรือว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างดีเช่นเดียวกัน ทาง AMATA เองเนี่ยต้องบอกว่าอย่างเช่นตัวธุรกิจ EV หรือว่าทางฝั่งของตัวธุรกิจData Center เองเนี่ยบางทีเนี่ยเขามีการที่จะต้อง demand หรือว่ามีการใช้ไฟฟ้าในส่วนนิคมค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นทาง AMATA เองเนี่ยมีโรงไฟฟ้าอยู่ในนิคมด้วยก็ดูแล้วก็น่าจะสามารถตอบรับหรือว่าตอบโจทย์ ทางฝั่งลูกค้าหรือว่าฐานของผู้บริโภคที่ต้องการใช้ไฟในนิคมเยอะๆเนี่ยได้ดีพอสมควรนะคะซึ่งอันนี้เราก็มองว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของตัวบริษัทแล้วก็นิคม AMATA ด้วยนะคะปัจจุบันเองค่ะตัว AMATA เองเนี่ยมี backlog ในมือนะคะตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 5,200 ล้านนะคะในสัดส่วน 5,200 ล้านเนี่ย 1,800 ล้านเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นยอดของ backlog ที่มาจากนิคม AMATA ในประเทศเวียดนามนะคะส่วนที่เหลืออีก 3,400 ล้านก็คือในประเทศไทยก็รวมทั้งทางฝั่ง AMATA ระยองแล้วก็ทาง AMATA ซิตี้ที่ชลบุรีนะคะซึ่งใน 3,400 ล้านนะคะเราประเมินว่าสักประมาณ ตัวเลขบวกลบประมาณ 2,200 ล้านเนี่ยน่าจะสามารถบันทึกรายได้ได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมของตัวรายได้เองอย่างที่บอกนะคะว่า ส่วนรายได้เองเนี่ยที่มาจากตัว Core Operation โดยเฉพาะเรื่องของการขายที่ดินหรือว่าตัว Real Estate Sale เนี่ยในครึ่งปีหลังเขาก็จะดูดีขึ้นหรือว่าเติบโตมากกว่าครึ่งปีแรกเยอะนะคะในขณะที่ทางฝั่งของตัว Recurring ไม่ว่าจะเป็น ตัว Utility นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นไฟนะคะก็ดูแล้วครึ่งปีหลังการเติบโตก็ยังสามารถเป็นไปตามเป้าที่มองว่าปีนี้เนี่ยฐานของการเติบโตของ Utility น่าจะเติบโตได้สักประมาณ 10% ด้วยกันนะคะแต่ว่าในส่วนของ Recurring เองต้องบอกว่าการเติบโตอาจจะน้อยลงเพราะว่าในส่วนของโรงงานในประเทศเวียดนามเนี่ยเขามีการขายโรงงานไปในช่วงไตรมาส 1 แล้วก็ไตรมาส 2 ไปค่อนข้างเยอะซึ่งก็เป็นส่วนที่สามารถทำให้ AMATA เนี่ยบันทึกกำไรพิเศษเข้ามาเยอะเลยทีเดียวในช่วงครึ่งปีแรกนะคะทีนี้เนี่ยมุมมองของเราเรามองว่า ตัวประมาณการรายได้สำหรับตัว AMATA เองในปีนี้เนี่ยเราไม่มีการปรับประมาณการนะคะเรายังคงประมาณการรายได้ที่ประมาณ 5,600 ล้านซึ่งเติบโตจากปีที่ผ่านมาประมาณ 10% แต่เรามีการปรับในส่วนของตัวกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าในช่วงไตรมาส 2อะค่ะเขามีการขายโรงงานในประเทศเวียดนามแล้วก็บันทึกกำไรพิเศษเข้ามาประมาณ450ล้านด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราต้องincorporate ในส่วนของกำไรที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 2เนี่ยเข้ามาในงบของปีนี้นะคะซึ่งหลังจากที่รวมแล้วเนี่ยคาดว่ากำไรสุทธิในปีนี้ของ AMATA น่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ 2,100 ล้านนะคะซึ่งก็เติบโตจากปีที่ผ่านมาค่อนข้างก้าวกระโดดเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมุมมองของเราเรามองว่า ด้วยการเติบโตของการขายที่ดินนะคะที่ก็จะต่อยอดไปในส่วนของ backlog ในอนาคตแล้วก็รวมไปถึง backlog ที่รอในครึ่งปีหลังก็ยังสามารถบันทึกรายได้ได้นะคะแล้วก็วันนี้อาจจะมีคำถามว่าแบบอุ๊ยเขาน้ำท่วมหรือเปล่านะคะเพราะว่าเวลาช่วงฤดูฝนทีไรก็จะมี concern นะคะในหรือว่ามีความกังวลในส่วนของนิคมต่างๆนะแต่เชื่อว่าทางฝั่ง AMATA เองเนี่ยเรื่องการรองรับน้ำการระบายน้ำแล้วก็ตัว barrier เองเนี่ยก็ทำไว้ดีพอสมควรนะคะแล้วก็รวมไปถึงเราต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนที่เราก็มองว่าทางInnovestX เราเองสัปดาห์นี้เรามีการออก paper ในส่วนของตัวหุ้นที่ ต้องติดตามในช่วงที่ เกิดสถานการณ์น้ำหรือว่าตัวน้ำท่วมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะซึ่งเราก็มองว่ากลุ่มนิคมในรอบนี้คงไม่ได้กลับไปซ้ำรอยอย่างเช่นตอนปี54หรือว่าปี60ที่มีน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าผลกระทบก็คงเป็นเพียงระยะสั้นเท่านั้นนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทางมุมมองของ InnovestX เราเองเรามองว่าตัว AMATA เองเนี่ยครึ่งปีหลังกำไรน่าจะเติบโตโดดเด่นนะคะแล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะโดยให้ราคาเป้าหมายตอนนี้เราไปใช้ในราคาเป้าหมายในปีหน้าแล้วคือปี 2566 เนี่ยอยู่ที่ 25 บาทนะคะ มีอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่ทางพี่เจี๊ยบกิติมาฝากมานะคะก็คือทางตัว AEON นะคะหรือว่า AEON ธนสินทรัพย์นะคะซึ่งก็พี่เจี๊ยบมองอย่างนี้ค่ะว่า พี่เจี๊ยบมีการปรับในแง่ของคำแนะนำเพิ่มขึ้นนะคะจากเดิมที่ neutral ก็เป็น outperform นะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่213 บาทพี่เจี๊ยบเนี่ยมองว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยเขาลงมาเยอะพอสมควรในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ตัว valuation เองปัจจุบันน่าสนใจนะคะแล้วก็ ประกอบกับว่าตัวมุมมองต่างๆของทางเศรษฐกิจ ของตัวบริษัทเองเนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะก็พี่เจมีการทำในส่วนของตัว preview นะคะหรือว่าการ forecast ตัวผลประกอบการของช่วงไตรมาส 2นะคะซึ่งต้องบอกว่าทาง AEON เองเขาอาจจะมีการปิดงวดงบที่ไม่ตรงกับ บริษัทอื่นๆนะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นบริษัทที่มีฐานมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้น งวดงบของไตรมาส 2 ที่พี่เจี๊ยบมองตัว forecast เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหานะคะซึ่งก็สำหรับตัวผลประกอบการพี่เจี๊ยบมองว่ากำไรของไตรมาส 2 ของทาง AEON เนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้ก็ลดลง 12% Q on Q แต่เพิ่มขึ้น 51% year on year ต้องบอกว่าที่เขาลดลง Q on Q อะค่ะเพราะว่าพอไปเปรียบเทียบกับฐานเดิมนะคะเขาขาดใน Q ที่แล้วเนี่ยเขามีการขายในแง่ของ NPL ออกมาซึ่ง ช่วงตอนนั้นเนี่ยมีการบันทึกกำไรเข้ามาประมาณ105ล้านก็เลยทำให้เป็นฐานที่สูง ก็เลยในไตรมาสนี้ก็เลยมองว่าน่าจะติดลบหรือว่าลดลงเนี่ยตัวผลประกอบการหรือว่าตัวกำไรเนี่ยลดลงประมาณ 12% Q on Q แต่ว่าในส่วน year on year ที่เติบโต 51% year on year เนี่ยหลักๆเลยก็มีแรงหนุนมาจากตัวรายได้ที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็การฟื้นตัวของตัวสินเชื่อแล้วก็ในส่วนของการตั้งสำรองที่ลดลงด้วยนะคะแล้วก็ทางพี่เจี๊ยบมองว่าตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ในช่วง 5 เดือนของปี 2565 คือตามงวดงบของเขาเนี่ย การเติบโตค่อนข้างดูดีนะคะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในส่วนของ การเติบโตของทางฝั่งสินเชื่อเองก็ทางพี่เจี๊ยบมองว่าในปีนี้เนี่ยมีการปรับเป้าประมาณการเติบโตของสินเชื่อด้วยนะคะจากเดิมเนี่ยที่มองว่าน่าจะเติบโตประมาณ 8% ก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 10% แล้วก็ในช่วง year to date มาเนี่ยเขาเติบโตไปแล้วประมาณ 4% แต่ถ้าเปรียบเทียบเป็น year on year ก็เติบโตไปแล้ว 10% หลักๆเลยเนี่ยเกิดมาจากการเติบโตของตัวสินเชื่อบัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็มีเรื่องมาอัปเดตเพิ่มเติมก็คือในส่วนของบริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มีการอนุมัติให้ขยายใน ตัวสินเชื่อเนี่ยไปสู่การจำนำทะเบียนได้นะคะซึ่งก็ เดี๋ยวทางพี่เจี๊ยบเองก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ในระหว่างนี้นะคะก็ทาง AEON เองอยู่ในช่วงของการจัดตั้ง AMC ด้วยนะคะก็ AMC ก็คือตัวบริษัท Asset Management Company นะคะเพื่อที่จะไปซื้อตัว NPL มาแล้วก็มาบริหารจัดการนะคะซึ่งก็เป็นธุรกิจใหม่ๆที่ทาง AEON ก็วางแผนการเติบโตแล้วก็การขยายตัวเพิ่มเติมจากตัวฐานธุรกิจเดิมในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางพี่เจี๊ยบมองว่าในระยะยาวเองเนี่ยเห็นมุมมองที่ดีขึ้นในหลายๆมุมนะคะเห็นการเติบโตเห็นการขยายตัวของในหลายๆสาขาของตัว business model นะคะแล้วก็วันนี้ราคาหุ้นถือว่า valuation ไม่ได้แพงนะคะแล้วก็ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็น outperform นะคะเป้าหมายอย่างที่บอกไปนะคะ213 บาทถ้าเราเทียบเป็น valuation ก็ price per book ประมาณ2เท่านะคะแล้วก็คิดเป็น PE ที่ไม่ได้สูงมากคือประมาณ11เท่าเท่านั้นนะคะก็วันนี้เป็น2หุ้นที่น็อตนำมาฝากกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปก็สัปดาห์นี้เชื่อว่ามี เรื่องพลังงานทางฝั่ง What Not to Miss มาฝากเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะพี่น็อตสำหรับ What Not to Miss ในสัปดาห์นี้นะคะทางพี่ป๊อปสุริชัยก็จะมีมุมมองนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะคะซึ่งมองว่าในช่วงสั้นนี้เนี่ยยังคงมีประเด็นลบที่มากดดันอยู่นะคะก็คือจากภาพเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวนะคะถ้าเราดูก่อนนะคะว่าในแง่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยราคาน้ำมันก็มีแนวโน้มที่ปรับตัวลงนะคะหลักๆแล้วเนี่ยสะท้อนค่ะว่าตลาดนะคะน่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับความต้องการใช้น้ำมันที่น่าจะลดลงนะคะจากแรงกดดันในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะรวมถึงการล็อกดาวน์ในจีนที่ยังคงมีอยู่นะคะและถ้าเรามาดูในแง่ของ supply ในช่วงสั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นกังวลได้ด้วยนะคะจากเรื่องของการกลับมาส่งออกน้ำมันของประเทศอิหร่านนะคะแต่ทีนี้แล้วเนี่ยถ้าเรามองข้ามไปในไตรมาสที่4นะคะทางพี่ป๊อปเองเนี่ยเขาก็มองว่าในแง่ของความเสี่ยงขาลงของราคาน้ำมันเนี่ยมันน่าที่จะถูกบรรเทาได้นะคะเนื่องจากว่าความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมันจะมีความเพิ่มขึ้นตามปัจจัยฤดูกาลนะคะรวมถึงในเรื่องของความเสี่ยงด้านการขาดแคลนพลังงานอย่างก๊าซในยุโรปเนี่ยยังจะทำให้ demand หรือว่าอุปสงค์ของ gas to oil เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอยู่นะคะแต่ในแง่ของจีนเนี่ยก็เชื่อว่าถ้ามีการทยอยเปิด กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวช่วยหนุน demand ความต้องการใช้น้ำมันได้นะคะในขณะที่ฝั่งอุปทานเองเนี่ยต้องมาบอกว่าก็ยังมองภาพนะคะว่าน่าจะยังคงตึงตัวอยู่นะคะตามการผลิตของกลุ่ม OPEC ที่ยังคงต่ำกว่าแผนนะคะในระยะกลางนะคะเราก็มองว่าหุ้นที่จะได้รับประโยชน์นะคะจากการขาดแคลนในเรื่องของก๊าซในยุโรปเนี่ยความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยจะทำให้กลุ่มที่เป็นพลังงานทดแทนอย่างถ่านหินหรือว่าโรงกลั่นดีเซลเนี่ยยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการลงทุนในระยะกลางนะคะแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเรายังมองว่าภาพของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่แนวโน้มของพลังงานสะอาดมากขึ้นเนี่ยจะยังคงเป็นธีมที่สามารถลงทุนได้ในระยะกลางถึงยาวต่อไปค่ะ
ค่ะก็จริงๆพี่ฝั่งช่วงนี้ก็อัปเดตข่าวทางฝั่งยุโรปเหมือนกันนะคะว่า ฤดูหนาวนี้นะคะก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมกันนิดนึงนะคะพี่มีเพื่อนจะไปเที่ยวยุโรปสิ้นปีนี้พี่ก็มีการแซวเพื่อนกันเหมือนกันนะคะว่าทนหนาวได้แค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมพร้อมกันนิดนึงนะคะกับสำหรับการไปยุโรปในช่วง สิ้นปีนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเรื่องของตัวพลังงานนะคะเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็อันนี้ก็เป็นทางบทวิเคราะห์ที่ What Not to Miss เขานำมาฝากนะคะซึ่งก็จริงๆ ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างใกล้ตัวนะคะแล้วก็สามารถนำมา ใช้กับชีวิตประจำวันเราได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ เป็นทางบทวิเคราะห์นะคะที่ทางน้องแล้วก็น้องกิฟต์นำมาฝากกันนะคะก็สัปดาห์หน้านะคะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หนึ่งนะคะที่ น่าจะไม่พ้นในเรื่องของตัวเฟดนะคะสำหรับการขึ้นตัวอัตราดอกเบี้ยแต่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ตลาดไทยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะต้องเรียกว่า เก่งเลยทีเดียวนะคะที่ ยังมีทั้ง volume trade แล้วก็ในส่วนของตัว Set Index เองก็ยังถือว่ายืนอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงได้นะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับทุกช่องทางของการติดตามของทาง InnovestX เรานะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจที่ทางดร.ออสตินนำมาฝากกันนะคะหรือว่าในส่วนของ Technical ที่น้องอ๋องก็นำมาฝากกันแล้วก็ที่สำคัญเลย Digital Asset ก็สำคัญนะคะสัปดาห์นี้เห็น movement ของ Digital Asset เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ ตัว Ethereum เองก็จะมี activity ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันก็มาอัปเดตกับทางน้องใหม่ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงทีมนักวิเคราะห์ของเราเองนะคะที่วันนี้ต้องบอกว่าก็มาพบกับท่านผู้ชมในทุกๆเช้านะคะก็วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ